สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tubby Chubby Tarot นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนายดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปี 2564 ให้กับชาวคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ลืมบอกไปว่าเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะ ไม่ได้ใช้ชื่อว่า O Miracle Tarot แล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณสมาชิกเก่าเพื่อนๆคนเก่าๆที่ยังคอยรับชมรับฟังกันอยู่นะคะ ก็จะออกมาอย่างน้อยเดือนละครั้งค่ะ หากมีเกมอะไรก็จะออกมามากกว่านั้นนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ค่ะ สมาชิกใหม่ค่ะ เข้าสู่ช่อง Tubby Chubby Tarot เช่นกันนะคะ ฝากไว้ให้ติดตามอีก 2 ช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า Instagram นะคะ ใช้ชื่อเดียวกันเลยค่ะ Tubby Chubby Tarot นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะมาในรูปแบบของการทำนายดวงทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งให้กับชาววันเสาร์ ไม่ได้ทำเป็นลัคนาราศีแล้วนะคะ จะขอลองอีกสัก 2-3 ครั้งค่ะ เนื่องจากว่าอย่างบางคนเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องดูแบบลัคนา จะต้องดูแบบราศี วันที่ตัวเองอยู่แบบศาสตร์ตะวันตกดีไหม หรือศาสตร์ตะวันออกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาเป็นวันที่เกิดกันละกันค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เปิดให้ไว้ให้หมดแล้วค่ะ ในส่วนของการงาน การเงิน ความรักนะคะ ก็จะดูแบบรวมๆไปค่ะ หากใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า IG นะคะ ที่ description box ด้านล่างได้เลยค่ะ จะใช้ไพ่ Tarot ที่ชื่อว่า Mystic Mondays Tarot นะคะ ส่วนไพ่คำแนะนำค่ะ ก็จะมี Everyday Wish Oracle ค่ะ Angel Answers นะคะ มี Lovers Oracle ค่ะ แล้วก็จะมีไพ่พิเศษค่ะ ที่เรียกว่า Bluebird Lenormand ค่ะ ก็ไม่ช้านะคะ เราไปดูการงานสำหรับคนวันเสาร์กันเลยค่ะ คนวันเสาร์เนี่ยเหมือนในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คุณจะได้รับมอบหมายงานที่จริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่ได้อยากได้เลย ไม่ได้อยากที่จะทำมัน ไม่ได้อยากที่จะรับผิดชอบนะคะ ไม่แน่ใจว่าเหตุผลของคุณคืออะไร อาจจะไม่ถนัด หรืองานมีเยอะอยู่แล้วเลยไม่อยากรับ แต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นคนมีสปิริตในด้านการทำงาน หรือว่ามีความรับผิดชอบสูง คุณก็รับมันมา คุณก็สู้ไม่ถอย คุณก็อ่ะเอามาก็เอามาลองทำดู ก็เพราะว่าคุณเชื่อว่างานนี้จะส่งผลดีต่อคุณในอนาคตได้นะคะ ก็ลองทำดูไม่เสียหายเนาะ ต่อไปการเงินค่ะ การเงินค่อนข้างเป็นไพ่ ได้ไพ่ที่ดีเลย เพราะว่ามีไพ่ The Sun มีไพ่ The Sun ขึ้นมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ยังจะมี9เหรียญอีก ก็คือค่อนข้างที่จะสวยหล่อรวยมีเสน่ห์นะคะ ไม่เดือดร้อนทางด้านการเงินเลย แต่ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย ชาววันเสาร์คะ ให้ระวังคนที่จะเข้ามา หาคุณให้ดี เพราะเขาก็ต้องการที่จะหยิบยืมเงินของคุณเช่นกัน เพราะเขาเห็นว่าคุณเนี่ย มีเงินเยอะ เขาต้องการให้คุณ support เขาก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยหรือช่วยได้เท่าที่ทำได้ยังไงก็ลองพิจารณาดูในเรื่องการเงินดูค่ะ ส่วนในเรื่องความรักค่ะ เหมือนตอนนี้เนี่ยการงานก็ไปได้สวย การเงินก็ดี ทำให้คุณคิดว่าอยู่คนเดียวก็ได้ ไม่เป็นไร เราก็สวยๆรวยๆหล่อๆไปนะคะ คุณก็ยังรู้สึก มีความสุขกับตัวเองอยู่ เพราะว่าคุณไม่แน่ใจว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะต้องการอะไรจากคุณ หรือคุณไม่แน่ใจว่าหากมีใครแล้วเนี่ยชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางใดนะคะ เหมือนอย่างที่บอกคือคุณเป็นสุขแล้วก็คุณพอใจกับชีวิตของคุณตอนนี้อยู่นะคะ แล้วก็ไพ่คำแนะนำออกมาบอกว่า 2ใบเนี้ยค่ะค่อนข้างที่จะไปด้วยกันได้นะคะ ในเดือนนี้หากคุณมีความทุกข์ใจร้อนใจในเรื่องใดอะค่ะ ก็ให้สวดมนต์ขอพรภาวนาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยู่นะคะ แล้วก็เขาจะได้รับฟังคำขอของคุณ แล้วก็ look for sign แล้วเขาจะดลบันดาลนะคะ ข่าวดีทั้งหลายนะคะ สิ่งที่แบบแฮปปี้นะคะ ที่มันเป็นความสุข ความสนุกสนาน ความรื่นรมย์ ความสมหวังในชีวิตให้คุณค่ะนะคะ แล้วก็อะไรที่มันแล้วไปแล้วอะค่ะ ก็ให้อภัยมัน ถือว่ามันเป็นอดีตไป ในบางคนบางท่านก็จมปลักอยู่กับอดีต ก็ให้อภัยตัวเองค่ะ แล้วเราก็ก้าวผ่านมันไปด้วยกันนะคะ ไพ่ออกมาบอกแค่นี้ค่ะ น่าจะจริงๆดีหมดทุกเรื่องเลยนะคะ แต่มันจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆให้คนวันเสาร์เนี่ยได้คิดพิจารณาดูหรือว่าตระหนักคิดมีสติไตร่ตรองนิดนึงค่ะ อย่างน้อยเนี่ยการสวดมนต์ขอพร อย่างบางคนถ้าไม่ถนัดสวดมนต์ขอพรเลย อย่างน้อยนั่งสมาธิทำจิตให้สงบก็ได้นะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ ก็ยังไงวันนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้กับวันเสาร์เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ